สวัสดีครับ ผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับวันนี้วันที่ สองนะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้จะพามาชมนะครับรีวิวรถบรรทุก สิบ ล้อเพลาเดียวในรุ่น เอฟ วี เอ็ม สองร้อยสี่สิบ นะครับคลิปนี้นะครับผมกะว่าจะรีวิวแบบรวดเดียวทีเดียวจบนะฮะไม่มีการตัดต่อนะครับยังไงก็รอชมกันดูนะครับโอเคคันนี้เริ่มนะครับเริ่มตั้งแต่คันอ่าเป็นหัวเก๋งแบบขนาดใหญ่นะครับในรุ่นของ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับข้างในก็จะมีสามารถนั่งได้กัน สาม คน แล้วก็จะมีเบาะแคปด้านหลังที่มีขนาดกว้างขวางนะครับหัวเก๋งขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมคันนี้เป็น เอฟ วี เอ็ม นะครับหรือว่า สิบ ล้อเพลาเดียวในรุ่นของ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าโดยปกติแล้ว เอฟ วี เอ็ม นะครับเพลาเดียวจะมีให้เลือกอยู่ สอง แรงม้าคือ สามร้อย กับ สองร้อยสี่ นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็น สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับบวกกับเกียร์นะครับเดี๋ยวพาไปดูในห้องโดยสารกันว่าลักษณะของเกียร์รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่นะครับคันนี้ตกแต่งก็จะมีหมวกครอบนะครับด้านบนมีสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับแล้วก็รุ่นใหม่นะครับตัวถือว่าเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งมีนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนนะครับอย่างหนึ่งก็คือกระจังหน้านะครับเป็นสีแบบสีเทาเมดนะครับก็เพิ่มความ ทันสมัยลุคอีกแบบหนึ่งให้กับทางท่านเจ้าของรถนะครับแล้วก็คนที่ว่าซื้อไปใช้ในกิจการนะครับใบปัดน้ำฝนจะมีอยู่สามตัวนะครับพร้อมโลโก้อีซูซุแบบขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ Teletech นะครับเป็น ลักษณะของตัวรถที่จะบอกได้ว่าคันนี้ติดตั้งระบบ จี พี เอส มาจากโรงงานด้วยนะครับพร้อมกับไฟหน้าแบบขนาดใหญ่ซ้ายขวานะครับแต่ถ้าเป็นบางรุ่นนะครับในรุ่นของสามร้อยหกสิบแรงม้าปัจจุบันก็จะมีการเปลี่ยนไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็ เอฟ อาร์ ของสองร้อยสิบแรงม้าเช่นเดียวกันนะครับมาดูด้านข้างกันบ้าง นะครับคันนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวด้านข้างก็จะเป็นตัวยางนะครับคันนี้น็อตล้อนะครับแบบสิบตัวนะครับขนาดยางจะอยู่ที่ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับเป็นยางเรเดียนไม่มียางในนะครับ ก็ นะครับลักษณะสเปคยางก็จะประมาณนี้ทั้งสิบล้อเลย นะครับหัวเก๋งนะครับ หัวเก๋งนะครับก็เป็นแบบกึ่งลอยตัวนะครับก็มีบูชลูกยางอยู่ด้านในเวลายกเราก็ยกแบบปกตินะครับไม่ได้ยกไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นสองร้อยสี่สิบตัวนี้นะครับเป็นยกมือปกติแล้วก็ถังน้ำมันนะครับคันนี้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับเพราะว่าช่วงความยาวตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดเมตรแปดนะครับโดยปกติมีความยาวให้เลือก <coughs> นะครับ ในรุ่นของ สองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับจะมีความยาวที่หกเมตรกว่านะครับเจ็ดเมตรสอง เจ็ดเมตรแปดแล้วก็เก้าเมตรเก้าให้กับทางลูกค้านะครับแต่สำหรับคันนี้แล้วเป็นตู้แห้งแบบสิบบาน นะครับความยาวก็อยู่ที่เจ็ดเมตรแปดนะครับพอเวลาเราเปิดประตูด้านในทั้งสิบบานออกมาเนี่ยด้านในก็จะไม่มีเสาฝาประตูก็จะเปิดได้ทั้งซ้ายขวาแล้วก็ฝาด้านท้าย นะครับโอเคแล้วก็ต่อนะครับคันนี้ต่อจากอู่บ้านบึงบอดี้คาร์นะครับค่อนข้างที่จะใช้เวลาสั้นๆนะครับต่อแป๊บเดียวเอง นะครับการกระแทกถังน้ำมันนะครับก็จะมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวารวมถึงกล่องเก็บเครื่องมือที่อู่ติดตั้งมาให้แล้วด้วยนะครับมาในส่วนของเพลารองรับน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวมโดยรวมของรถคันนี้นะครับจะอยู่ที่ยี่สิบห้าตันนะครับแล้วก็มีเพลาค่า มี ตัวนี้เพลาหามแหนบ นะครับตัวนี้ก็จะมีตัวเพลาโบกี้ที่ไม่อัดจาระบีนะครับที่เป็น standard มาจากโรงงานกับทางอีซูซุในรุ่นของ อ่าอีซูซุทุกรุ่นเป็นที่เป็นสิบล้อนะครับยกเว้นในรุ่นสอง สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับด้านท้ายนะครับพิเศษนะครับตัวนี้ นะครับเนื่องจากว่าสินค้าที่ลูกค้าบรรทุกเนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่มี ปริมาณขนาดค่อนข้างใหญ่ นะครับหรือขนาดเล็กแล้วแต่ ทุกได้หมดแต่ว่าสินค้าเนี่ยเขาจะเน้นแบบน้ำหนักเบา นะครับสิบล้อคันนี้ก็สามารถบรรทุกสินค้าได้ประมาณ เอ่อ สิบถึงสิบห้า ตันนะครับแต่ว่าพอลูกค้าใช้จริงเนี่ยอาจจะไม่ถึงแต่ว่าจะได้ในเรื่องของสเปซหรือว่าพื้นที่ในการใช้สอยค่อนข้างที่จะเต็มที่แล้วนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับลิฟต์ฝาท้ายนะครับนอกจากตู้แล้วยังติดลิฟต์ฝาท้ายมาด้วย นะครับก็สามารถเปิดฝาท้ายลงมาแล้วก็โหลดสินค้าได้ขึ้นลงได้นะครับขออนุญาตวันนี้ไม่ได้เปิดนะฮะ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งซ้ายทั้งขวามาให้กับทางลูกค้าไฟถอยนะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ขึ้นมาด้วยนะครับด้านนี้นะครับ ก็จะมีกล้องเราจะเห็นว่าเขาจะมีซ่อนกล้อง กล้องหลังไว้ด้วย นะครับเดี๋ยวจะมีจอด้านหน้าเดี๋ยวพาไปชมดูว่าจอเป็นยังไงกล้องหน้าและกล้องหลังตัวนี้กล้องหลังนะครับในขณะที่ขับขี่ไปนะครับกล้องหลังก็ยังออนไลน์แบบ เรียลไทม์ตลอดเวลานะครับ ด้านข้างนะครับไฟถอยนะครับก็จะมีมาให้สี่จุดด้วยกันเมื่อกี้นะครับด้านด้านซ้ายสองขวาสอง นะครับยาง spare อยู่ด้านข้างนะครับ อ่าสิบประตู สิบประตูแบตเตอรี่สองลูกนะครับรวมไปถึงตัวนี้ ถังลมนะครับเบรกตัวนี้เป็นเบรกแบบลมล้วนนะครับหรือว่า full brake นั่นเองนะครับคือตั้งแต่รุ่นหกล้อ เอฟ ซี อาร์ สองร้อยสี่สิบ ขึ้นไปถึงสามร้อยหกสิบแรงม้าก็จะเป็นลักษณะการทำงานของเบรก แบบเดียวกันนะครับก็คือแบบ full brake นะครับช่วยให้เพิ่มความมั่นใจในขณะขับขี่แล้วก็ขนาดเหยียบเบรกด้วยกันนะครับโอเคทีนี้มาดูด้านในนะครับ เอฟ วี เอ็ม สองร้อยสี่สิบแรงม้าความจุกระบอกสูบที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ซีซีนะครับ โอเคนะครับบันไดเนี่ยจะมีอยู่สองขั้นด้วยกัน นะครับเบาะนั่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นเบาะนั่งแบบถุงลม นะครับดังนั้นเวลาคนขับพอขึ้นไปนั่งเนี่ยตัวนี้จะมีการปรับสูงต่ำตามน้ำของตามน้ำหนักของคนขับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบเนี่ยสามารถล็อกเบาะได้ นะครับ <coughs> นะครับทีนี้ลองไปชมด้านในกันดูบ้างนะครับก็จะมีกระจกไฟฟ้านะครับทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวา นะครับเบาะนั่งเหมือนที่บอกครับมีอยู่สามตัวรวมด้านคนขับนะครับแล้วก็เบาะแคปด้านหลังนะครับ กว้างสะดวกสบายนอนยาวได้เลยครับเวลาเดินทางไกล นะครับมาดูเกียร์นะครับคันนี้สองร้อยสี่สิบแรงม้าจะเป็นแบบหกเกียร์เดินหน้าแต่ถ้าเป็นรุ่นสองร้อยอ่ารุ่นสามร้อยแรงม้านะครับก็จะเป็น อ่าเกียร์แบบเก้าเกียร์เดินหน้านะครับ เครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับพร้อมกับ ระบบปรับอากาศแอร์นะครับตัวนี้หน้าจอนะฮะถือว่าที่ อู่เขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ นะมีแบ่งหน้าหลังให้อย่างชัดเจน นะครับแล้วก็ถ้าสมมติเราจะดูกล้องหลังนะฮะเราก็กดไปได้เลย นะครับกดอีกทีนึงก็จะกลายเป็นกล้องหน้า นะครับที่ว่าติดตั้งมาจากโรงงาน นะครับก็อูนะครับตัวนี้เป็น option ที่อูเขาติดมาให้ นะครับแล้วเราก็เราเราก็ต้องระบุไปด้วยนะครับว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับทีนี้มาดูเกียร์ถอยบ้าง นะครับพอแล้วเขาเกียร์ถอยปุ๊บ <coughs> อ่ากล้องหลังก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ให้นะครับพร้อมกับเส้นถอยหลังให้นะครับ โอเคนะครับผม พวงมาลัยด้านคนขับก็จะเป็นแบบถุงลมนิรภัย พร้อมกับหน้าปัดแบบใหม่นะครับตอนนี้ก็ในรุ่นของ เอฟ วี เอ็ม สองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับ อ๋อที่เพิ่มมาในรุ่นใหม่นะครับนอกจากเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วจะมีไฟตัวนี้ด้วย นะครับ สว่างมาก นะครับถือว่าสว่างมากทีเดียว โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลงแป๊บหนึ่ง นะครับสำหรับใครที่สนใจรถบรรทุกนะครับสเปคหรือแบบนะครับมีต่อได้เป็นร้อยแบบสำหรับรถบรรทุก หนึ่งคันนะครับบางทีลูกค้า inbox มาถามว่าอยากได้รถสิบล้อแต่ว่าทางผมตอบไม่ถูกครับว่าลูกค้าเอาไปใช้แบบไหนเพราะรถแต่ละแบบนะครับก็เราจะออกแบบดีไซน์มาเพื่อให้เหมาะสมกับลูกค้าเอกสารการทำสัญญาไม่ยาก นะครับไม่ยากก็ติดต่อกันไปได้ครับผมหนุ่ยรถใหญ่ครับอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด สามสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ